เบอร์ สี่สิบสี่ นายคล่องแคล่วว่องไวครับ
ค่อยว่าที่นายกอบตบ้านกวยหอม นายคล่องแคล่วว่องไวคักเบอร์สี่สิบสี่นโยบายของเรา
ขยันนอนเว้นอดทนสีไก่ครับ
พร้อมหรือยังเฮา
พร้อมแล้ว
ไป โอ้ เจอคนแล้ว นะ เนาะไปเฮา สวัสดีครับ ผมมาเลือกตั้งนายกเด้อครับเด้อ นายคล่องแคล่วว่องไวครับ เบอร์สี่สิบสี่เลือกผมหน่อยเด้อครับ
เจ้าสิให้ข่อยเลือกเจ้านี่ เจ้าสิเฮ็ดหยังให้ข่อยได้แน่ท่านนายก
ผมเฮ็ดได้เบิดซุอย่างล่ะครับบอกมาได้เลยผมยินดีรับใช้
ถ้าจังสั้นน่ะ เจ้าไปซอยข่อยไถนาแน่ได้อยู่บ่ รถไถข่อยคันบักใหญ่ นาข่อยก็หลายหลายบักคัก
ได้ครับบ่มีปัญหาเดี๋ยวผมจัดให้
ให้รถชูชูให้รถกัน
ผมไถนาให้แล้วละเด้อครับเลือกผมได้หรือยังน้อ
ยังยังยังหญ้าอยู่สวนข่อยนี่ มันหลายโพดหลายโพ เจ้าไปตัดให้ข่อยแหน่
ได้ครับบ่ยาก ตัดเสร็จแล้วนะครับเลือกผมได้หรือยัง
ยังก่อนยังก่อนท่านนายก ขี้งัวในคอกข่อยนี่ มันหลายขนาดเลย เจ้าไปตักให้ข่อยได้อยู่บ่
ได้ครับบ่มีปัญหาเดี๋ยวผมจัดให้ ผมตักแล้วละเด้อครับขี้งัวเลือกผมได้ละบ่น้อ
อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวโอ้ยข่อยหิวเข่าวข่อยหิวเข่าวท่านนายก เจ้าลงไปจับปลาในสระมาให้ข่อยกินแหน่
จับป่าเลยบ่
แม่นแล้ว
ได้ครับ ใส่กูหลายแท้เนาะ เอาวะเพื่อได้เป็นนายก เฮ้ยมันสิได้บ่วะ เอาวะ มันต้องได้ ผมได้ป่ามาแล้วครับ เลือกผมได้หรือยัง
ว้าวเจ้านี่สุดยอดอีหลีแต่ไหนขอยก็สิเลือกเจ้าแต่ไหนขอยก็สิเลือกเจ้าเบอร์สี่สิบสี่เดี๋ยวฮอดมือเด้อข่อยสิไปเลือกเจ้าฮอดหมองเลย
เฮ้ย หาคนเอ้ยกว่าสิเลือกกูได้เนาะ